สวัสดีค่ะ เรามาหาเห็ดกันนะคะ มาหาเห็ด มาหาเห็ดนั่นเอง ซอยกันส่องค่ะ ซอยกันส่อง มีพี่หมีมาเป็นเพื่อนด้วยนะคะ เดินไปเรื่อยๆ ค่ะ เห็ดหูหนู หูหนู หูหนู
หูหนู หีหนู เออ เก็บเห็ดหูหนู หีหนูเด้อ ถ้าเห็นนะ จะไปแกงเนาะ
หูหนู
ฮะ
ยังไม่เจอเป้าหมายเลยนะคะ ไปเรื่อยๆ เนาะค่ะ
นี่เห็ดอะไรเนี่ย ทุกคน
เห็ดอันนั้นล่ะ เป็นดอกบางๆ นะ ที่อยู่นำต้นไม้นะ
บ่ได้จักหมู่เด้อเฮ้อ มันปึ๊ดนะพี่ยัง สามดอกว่าซั่น หัว
ทีมงานของเราแยกกันหานะคะ เบิ่งหน่อไม้เด้อค่ะ เห็ดปวกนี่เพิ่นสิออกอยู่ป่าหน่อไม้ที่เฮาเคยมานั่นแหละค่ะ เคยมาหาหน่อไม้เนาะ
สามดอกดี ถ้ามันได้ขึ้น โอ้โห ปึ๊ดเด้อ นางเก็บเพิ่นพุ้นละ
เอ้า
บ่มีจักนอกบ่
ตกใจ นั่นเห็ดอีหยังคะ เป็นทรงนั่นเนาะ มีแมงตอมๆ พร้อมเลยค่ะ พวกเฮาสิเจอบ่เห็ดปวกมื้อนี้ค่ะ เดี๋ยวไปลุ้นกันเนาะค่ะ หาเห็ดหรือหาหน่อไม้บ่
ไปเลย หาแม่มึงไป อย่ามาหาอย่างน้อย บ่ บ่ มีไหม มีไหม แล้วเลาะข้างโคนเลยนะ
มาหาหน่อไม้หรือหาเห็ดเนาะ มดแดงค่ะ มดแดง มดแดงส้ม
ปลามาเลาะมาและอีกที่ไหนนะ
มาชมธรรมชาตินะคะ มาเก็บเห็ดกับเก็บหน่อไม้นะคะ เห็ดกับหน่อไม้กับหน่อไม้
โอ้ย ทำไมอีพ่ออีแม่ เอ้ย แม่งมันเออ แม่งมัน เอาหน่อไม้ไปต้มซุปว่าซุปปูมกิน แม่งมันแซ่บเด้อ แต่อีห้อง ย้อนมาเฮ็ดหยัง บ่ย้อนมาแล้ว เก็บเห็ดอันนั้นอยู่นี่นะ
ไปต่อเรื่อยๆ ค่ะ
ข้าวอากลากเปี้ย อีที่นี่เขาว่าได้เนาะ เก็บกับ เออ วักเห็นบ่ หักดังบัว วู้ เออ เปิด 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 เปิด
เอิ้นหาเพิ่นอีกดู เพิ่นฮอดไสแล้ว
มันเป็นอีหยัง มันคือบ่เจอจักดอก
<laughs> มาเก็บเห็ดแต่บ่ได้เห็ด ได้หน่อไม้
บ่ได้เห็ดก็สิได้หน่อไม้
โอ้ย ไม้ทางหน้าเก็บ ไปเรื่อยๆ ค่ะ จนกว่าจะเจอนะคะ ฝนตกเบิ่งน้ำนะคะ มะระขี้นกนะคะ เจออะไรก็ถ่ายไปนะคะ ลิ้นห้อยแล้วค่ะ ลิ้นห้อยแล้ว
บ่ได้ไปย่างไปใดเด้ บ่ได้ย่างไปไกลดอก ถ้ามันออกนะ เก็บอยู่หม่องเดียวสินะ ไปนั่งก็
ไปเรื่อยๆ ค่ะ
ไปแม่ ไปแม่อยู่ มันปวดซะแต่เนี่ย ไปนำก็ เออ วะ มีแฮงเอาบ่
เป็นป่าไร่ป่าคายผสมกับไม้กระถินนะคะ ที่ทางการเพิ่นปลูกไว้เนาะ ไปเรื่อยๆ นะคะ จนกว่าจะเจอเป้าหมาย <laughs> เบิ่งท่าย่างแต่ละคน
เป็นแต่ก่อนก็เฮ็ด
กอย กอยค่ะ
อีพ่ออีแม่เฮ็ด
เพิ่นสะออนกอยเนาะ
น้ำสาเจ้าของก็ลงบ่ได้แล้ว
เงาหนึ่งนะพ่อ
เสีย
หนึ่งเง้า สองเง้า สามเง้า สี่
ได้
ห้า หก
โอ้ เงาบักใหญ่เลยเท่าเอ้ย
ทางป้าไว้ขอรถ
เฮาออกจากป่าไร่ป่าคายมาเด้อค่ะ เพิ่นสิพาขึ้นเทิงภู <laughs> บ่ฮู้ว่าสิย่างฮอดบ่ ไปเรื่อยๆ
ทางไฟฟ้า
โอ้ ทางไฟ ทางไฟค่ะ ไปเรื่อยๆ พี่น้อง ไปเรื่อยๆ นะคะ ขึ้นภูแล้วตอนนี้นะคะ <laughs> สมาชิกเขากระจายตัวกันไปแล้วค่ะ เราก็เดินตามหลังนะคะ มียากันยุงมาด้วยนะคะ เริ่มเอิ้นหากันแล้ว เห็ดปวกนี่เพิ่นมักสิออกกับป่าไผ่นี่เลยค่ะ เฮาก็เลยมาแต่ป่าไผ่เนาะ ดูทางไม่ใช่ทางเสมอแล้วนะคะ อันนี้เทิงเขานะคะ อันนั้นคือลงนะคะ นี่ค่ะ สองสามดอกเนาะ
มีแตโซโซ มันโซโซ
อยู่ไกลเห็ด
โอ้ แสดงว่าบุ้มบ่ได้มาเด้ ทางนั้นนี่ละ ข้างหลังตัวนั้น
เอานี่ใส่ถุงว่ามาทายน้ำน้อย
นี่ค่ะ ดอกหนึ่งอะ
มีบ่ตา
ทางน้ำนะคะ ต้นบุกนะคะ ต้นบุก บุกป่าเนี่ยค่ะ หน่อไม้ค่ะ ลิ้นห้อยแล้วพี่น้อง ย่างนำก้นเพิ่นไปเรื่อยๆ <laughs> เห็ดปวก เห็ดปวกค่ะ เก็บไหมล่ะ จิ้มแม่ จิ้มให้เบิ่งได้ไหม นี่ค่ะ ดอกหนึ่งเนาะ
กระดูกหนังมาอยู่นี่นะ
ดอก กระดูกอีหยัง
ย่างเบิ่มเบิ่มเบิ่มมันบ่เห็นดอกนี่ หมีเอาก่อนหมี โอ้ย ได้สามดอก
เนี่ยค่ะ ถืกตำไป
เละแล้วเห็นอยู่
นี่
เละเบิดเท่าเลย
ถืกฝน ถืกฝน ก็เลยเละเป็นแบบนี้ นี่ดอกตุ่มๆ งามๆ ได้เก็บเลยพี่เนี่ย
โอ้เนี่ย โอ้ มันก็คือบ่ขึ้นเป็นหมู่เป็น
เลยบ่เอามีดจิ้มเอา มีดบางน้องเอามาอยู่อะ
จิ้มมันนะฮั่น จิ้มมันจิบก็ปีหน้ามันสิขึ้น
เห็นหน่อไม้ก็อดส่องไม่ได้นะคะ เบิ่ง หน่อไรหน่อคายเนาะค่ะ ต้น ขึ้นและยาวแล้วนะคะ แต่ก็ยังหน่อใหญ่จังเนาะนะคะ กอนี่เต็มเลยนะคะ ลำเท่าแขนเลยนะคะ เบิ่ง ลำเท่าแขนแล้วเนาะค่ะ งามมากนะคะ เพราะว่าดินเพิ่นดีเนาะค่ะ ก็เลยงามเนาะ ไปแล้วนะคะ ทีมงาน เราเดินตามหลังเนาะค่ะ วิวภูเขาค่ะ มันป่าไผ่บังนะคะ ฝนมาแล้วนะคะ เสียงดังมาแล้ว ดังซ่าๆ มาแล้วค่ะ
เก็บทานเลยแล้วเนาะ
มาแล้ว ฝนมาแล้ว ฝนมาแล้ว